มวยไทยนั้นยิ่งยง มีพิษสงเยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กป่า พันลูกหม้อว่ายอดคน มีพิษทั่วสารพาง ตลอดร่างรูขุมขน หากสู้คนต่อคน ประกาศท้าทั่วฟ้าดิน
สวัสดีครับผมอาจารย์แดนวันนี้ขอนำเสนอแม่ไม้มวยไทยท่าดับชวลา ดับชวลาคือหนึ่งในสิบห้าท่าแม่ไม้มวยไทยที่ถูกระบุไว้ในตำรามวยไทยโบราณ ดับชวลาเป็นท่าที่ใช้ในการป้องกันหมัดตรง แล้วก็ตอบโต้ด้วยหมัดตรงเช่นเดียวกัน โดยการโจมตีจะเป็นการโจมตีไปที่บริเวณดวงตาของคู่ต่อสู้เพื่อให้คู่ต่อสู้มีปัญหาเรื่องการมองเห็นเพราะชวลาหมายถึงตะเกียง ถ้าเราดับตะเกียงก็เหมือนกับเราดับไฟมันก็จะมืดแล้วก็มองอะไรไม่เห็นและนี่ก็คือแม่ไม้มวยไทยท่าดับชวลา ขั้นที่หนึ่งให้ผู้ฝึกฝึกปัดหมัดแล้วตอบโต้ด้วยหมัดตรง โดยให้ผู้ฝึกอุปมาว่าคู่ต่อสู้ ได้ทำการชกหมัดตรง ขวาเข้ามาที่บริเวณใบหน้าของเรา โดยให้เราก้าวเท้าซ้ายเฉียงขึ้นไปทางด้านหน้าเล็กน้อย พร้อมกับใช้มือซ้ายปัดหมัดขวาของคู่ต่อสู้แล้วโจมตีด้วยการชกหมัดตรงขวาเข้าไปที่บริเวณใบหน้าของคู่ต่อสู้หรือดวงตาทันที เข้าคู่ฝึกซ้อมเพื่อฝึกใช้งานจริงให้ผู้ฝึกฝึกก้าวเท้า ปัดหมัดแล้วตอบโต้สายตาฝึกจับจ้องการออกอาวุธ และอ่านจังหวะการชกหมัดตรงของคู่ต่อสู้ ให้ผู้ฝึกฝึกก้าวเท้าพร้อมใช้ท่อนแขนปัดหมัดตรง แล้วตอบโต้กลับด้วยท่าดับชวลาทันที ให้ผู้ฝึกฝึกทำซ้ำๆบ่อยๆและสม่ำเสมอเพื่อให้เกิดเป็นทักษะและความเคยชิน ขั้นที่สองฝึกปัดหมัดหนึ่งสองแล้วตอบโต้ อุปมาว่าคู่ต่อสู้ชกหมัดตรงซ้ายขวาเข้ามาที่ใบหน้า แล้วจู่โจมเข้ามาที่ใบหน้าของเรา ให้เราฝึกสายตาจับจ้องหมัดที่ปล่อยออกมาไม่คลาดสายตา แล้วใช้มือปัดหมัดตรงให้พ้นใบหน้า จากนั้นทำการตอบโต้ด้วยการชกหมัดตรง ไปที่บริเวณดวงตาของคู่ปรปักษ์ทันที ฝึกต่อยหมัดให้แม่นยำและเข้าเป้าหมายมากที่สุด เข้าคู่ฝึกซ้อมเพื่อฝึกการใช้งานจริงครับโดยให้ผู้ฝึกฝึกปัดหมัดหนึ่งสองแล้วก็ตอบโต้ทันที ฝึกสมาธิและปฏิกิริยาในการตอบโต้ที่รวดเร็ว มีความมุ่งมั่นและศรัทธาในการป้องกันตัวด้วยท่าดับชวลา และมีความเชื่อมั่นในพลังของการโจมตี ในท่าทางการตอบโต้ด้วยท่าดับชวลา จงจำเอาไว้ว่าฝึกยังไงได้อย่างนั้น ขั้นที่สาม ฝึกปัดหมัดชุด สี่หมัดแล้วตอบโต้ ในกรณีที่คู่ต่อสู้ชกหมัดรัวหรือหมัดชุดมา ให้ฝึกความไวและความแม่นยำในการปัดหมัดของคู่ต่อสู้ให้พ้นใบหน้า ฝึกจนเกิดเป็นสัญชาตญาณเมื่อถึงสถานการณ์ที่ต้องใช้งานจริง สัญชาตญาณที่แฝงนั้นอยู่จะถูกนำออกมาใช้อย่างอัตโนมัติ ขั้นที่สี่ครับ ฝึกใช้ในหลายๆสถานการณ์เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งาน ให้ผู้ฝึกฝึกการเคลื่อนไหว และหลบหลีกอาวุธหมัดของคู่ต่อสู้ในลักษณะที่คู่ต่อสู้เดินเข้าลุกเข้าหาเรานะครับ ให้เราฝึกสายตาจับจ้องหมัด พร้อมกับหลบหลีก จากนั้นให้สวนกลับด้วยท่าแม่ไม้มวยไทยท่าดับชวลาทันที นี่ครับก็จบลงไปแล้วสำหรับท่า ดับชวลาใน แม่ไม้มวยไทย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมอาจารย์แดนต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม แค่ท่านเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดมรดกทางภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย ที่เราเรียกกันว่าศิลปะมวยไทย ให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไป ขอบน้ำใจทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ